สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการมายาไอดอลทางสู่ฝันมุ่งสู่ดาวนะครับ
มายาไอดอ ล
และวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญนะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
อ่าให้น้องแนะนำก่อน
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวสักนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ นอกจากจะอยู่กับฝนกับพี่ชายแฮกแล้วนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ
ครับผม
น้องอะไรคะ
ครับชื่อน้องเบนซ์พิชัยเพิ่มสุขครับ
นี่และก็น้อง
อ่า
ผมนายวรภพพุ่มพวงชื่อเล่นชื่อออโต้ครับผม
อ๋อเบนซ์กับออโต้นะคะ
อ่า เบนซ์ออโต้
ใช่นะคะ
อ่า
เป็นผู้
อยากขี่ไหม
อ่าอะไรนะคะ
อยากขี่เบนซ์ออโต้ไหม
ก็ก็ก็ให้พี่ชายขี่ก่อนเลยนะคะ
แต่จะขี่ยังไงก็แล้วแต่นะครับสุขภาพร่างกายก็ต้องแข็งแรงนะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนั่นก็คือ
ใช่แล้ว นี่เลยค่ะ ดี บี ไนน์ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่นมาฝากกันด้วยนะคะ สมุนไพร เก้า ชนิดรวบรวมไว้ใน หนึ่ง แคปซูล เขามีหลายโปรมากเลยคุณผู้ชมวันนี้สนใจโปรไหนรีบโทรสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะที่
ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่โชว์อยู่ทางด้านหน้าจอทีวีตอนนี้หรือแอดไปที่แอดมายาไลนะครับ
ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะต้องรีบโทรกัน
อืม
อ่ะเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะรายการของเรา
ครับ
Maya Idol กับโปรเจกต์นะคะของทาง mayahotnews ก็คือ Maya Idol สองพันยี่สิบสาม
อืม
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะเราเชิญน้องๆที่ผ่านการเข้ารอบนะคะเราคัดเลือกมาแล้วนะคะ
อืม
มาสัมภาษณ์พูดคุยนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่าอุ้ยพัฒนาการน้องความสามารถของน้องคนนี้โดดเด่นด้านไหนให้เราได้ติดตามกัน
ครับ ครับผม
นะคะวันนี้มาพูดคุยกันพี่ชายอืม
อ่า อ่ะริมนี้ก่อนเลยแนะนำตัวเรียนอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่หรือทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้เชิญเลยครับ
น้องออโต้ ค่ะ
สวัสดีครับผมนายวรภพพุ่มพวงครับชื่อเล่นชื่อออโต้ครับผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยผมคณะนิเทศศาสตร์ครับผม
ปีไหนลูก
อืม
ปีสองครับ
ปีสองอืม
โอ้ปีสองนะคะน้องเรียนคณะนิเทศศาสตร์นะคะ
ครับผม
ปัจจุบันนี้เรียนอย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรือทำงานอดิเรกอย่างอย่างอื่นไหมคะ
เอ่อเรียนอย่างเดียวครับผมช่วงนี้
อ๋อ
เป็นคนจังหวัดอะไรลูก
กรุงเทพครับ
กรุงเทพบ้านอยู่แถวไหน
อ่า
เอ่อแต่บ้านอยู่สมุทรปราการฮะ
อ๋ออยู่สมุทรปราการแล้วเวลาเรียนนี่อยู่มาอยู่ไปอยู่สมุทรปราการหรืออยู่หอพักแถวหอการค้า
อ๋อ
อยู่สมุทรปราการเลยครับผม
อ๋อโอ้โหเดินทางนี่ขยันเดินทางมากเลยนะ
อื ม น้องเรียนคณะนิเทศศาสตร์นี้สาขาอะไรคะลูก
เออ
เอ่อภาพยนตร์ครับ
อืม
ภาพยนตร์แปลว่า
อนาคตอยากเป็นอะไรภาพยนตร์ผู้กำกับ
เอ่ออยากอยู่เบื้องหลังมากกว่าอะไรอย่างนี้
เอออยากอยู่เบื้องหลังนะครับอยากเป็นพระเอกไหม
ก็ก็ได้ครับผม
เออ เอาคนนู้นคนนู้นฝั่งคุณฝั่งคุณบ้าง
<laughs> ก็ได้มาน้องเบนซ์กันบ้างค่ะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยครับ
ครับสวัสดีครับชื่อเบนซ์พิชัยเพิ่มสุขนะครับตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ
ครับ
ก็เพิ่งเรียนจบคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
อ๋
อืม
ครับ
อเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนี่คือบางมดป่ะคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อนะคะอันนี้เขาจะแบบโดดเด่นนะเรื่องทางแบบแนววิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
เออเอาจริงๆงานในวงการบันเทิงเนี่ยน้อยอยู่นะที่แบบว่าน้องที่แบบว่าชอบในด้านแบบเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้วจะมาอยู่ในวงการบันเทิงอย่างนี้
เออ
เราชอบชอบอะไรในในวงการบันเทิงอะคะ
ในเรื่องของวงการบันเทิงนะครับก็ชอบในเรื่องของการร้องเพลงหรือว่าจะเป็นการแสดงนะครับที่จะมีแบบว่าเสน่ห์ที่มันแบบว่าแตกต่างออกไปจาก
ค่ะ อ๋อ อื ม ค่ะ
วิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะครับเราได้เรียนรู้ในการควบคุมอารมมณ์รวมถึงการใช้สมาธิในการแสดง
อ๋อ อ่ะ
อื
ละคร
อ๋
หรือว่าจะเป็นการ
ม
อ
ออกเสียงการนำเสนอตัวตนหรือว่า character ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยออกมาให้ชัดเจนตามบทบาท้นะครับ
ค่ะ โอ ก็เรียกว่าการเรียนก็ออกจะก็ก็จะเครียดนิดนึงเราก็เลยแบบว่าอยากมาฝึกฝนทางด้านแบบในวงการบันเทิง
อ่า
ใช่ครับ
เป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วป่ะคะ
ก็ทุกวันก็ร้องอยู่แล้วครับ
อ่าแต่น้องพูดชัดถ้อยชัดคำมากเลย
เออเล่น
ขอบคุณครับ
เออพูดชัดนะ
เล่นกีฬาอะไรบ้างเหรอ
เอ่อตอนนี้ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็น weight training ครับ
อ๋อ
อ๋อ อ่ะรูปร่างก็ดีไป
อ่าแล้วน้องโอโต้อะเล่นกีฬาอะไรบ้างตอนนี้
นะคะ
เออส่วนใหญ่ผมจะเล่นบาสครับผม
อื
อืม
อืมเล่นบาส
มนะ
สังเกตนะเด็กยุคใหม่นะครับก็ส่วนจะเล่นกีฬากันเนาะหรือก็เข้าฟิตเนสเดี๋ยวนี้ผู้ชายต้องหุ่นดี
ค่ะ ใช่ ถูก
หน้าหล่อระดับหนึ่งแต่ถ้าหุ่นดีมาเนี่ยถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งเลยทีเดียว
ค่ะ ความสามารถพิเศษนะเมื่อสักครู่ถามคุณเบนซ์ไปแล้วออโต้ล่ะคะเป็นยังไงบ้างความสามารถพิเศษของเรามีอะไรบ้างเอ่ย
เออ
เออคนผมชอบเล่นกีตาร์ครับผมแล้วก็ร้องชอบร้องเพลง
อ่า
อ่า
นี่ก็ไปด้วยกันได้นะนี่คนนึงเล่นกีตาร์คนนึงร้องเพลงได้สลับกัน
เออ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราคงได้ฟังกัน simple simple
อ่า sample นิดนึง
เออใช่
<laughs> นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันต่อเลยนะพูดถึงความสามารถพิเศษแล้วเรารู้สึกยังไงนะคะทำไมถึงอยากจะมาประกวดเวที Maya Idol สองพันยี่สิบสาม นี้คะ อ่ะน้องเบนก่อน
ครับในส่วนของที่ผมมาประกวดใน Maya Idol นะครับก็จะเป็นในเรื่องของโอกาสที่ได้รับรวมถึงการฝึกฝนและพัฒนานอกเหนือจากสิ่งที่ผมได้เรียนจากมหาวิทยาลัยนะครับก็คือถ้าเรามาอยู่เนี่ยใน
อืม อืม
Maya Idol นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแสดง
ค่ะ อืม
รวมถึงการร้องเพลงการ acting หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนในอีกมุมมุมมุมมองของการใช้ชีวิตทำให้ชีวิตของผมเนี่ยมีความผจญภัยมากขึ้น
อ่า อืม โอ
นะครั้บ
อยากหาประสบการณ์ในเวนี้บ้างนะปกติเราก็เรียนแบบว่าตัวเลขวิทยาศาสตร์อะไรอย่างงี้กัน
ใช่ ใช่ครับ
เออ
อยู่แล้วนะคะออโต้ล่ะครับลูกทำไมถึงเลือกมาประกวดเวที Maya Idol ครับ
เออเพราะว่าคือมีคนแนะนำผมมาครับผมว่าเออแบบลองมาประกวด
ค่ะ
รายการนี้ผมก็ลองมาประกวดครับผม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 ทำให้ผมได้รู้ว่าเออรายการเนี้ยแบบมีอะไรหลายๆอย่าง
อืม อืม
ทำให้ผมได้รู้เบื้องหลังนี้ได้ด้วยอะไรเนี้ย
อ๋อนะปกติเราก็โอเคอาจจะ
ใช่
อืม
ก็ชอบร้องเพลงเล่นกีตาร์ไปแต่ที่นี้พอมี
ใช่
Maya Idol เปิดโอกาสให้เราได้เห็นแบบว่าพัฒนาการตัวเองได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆเราก็เจ๋งเหมือนกันนะผ่านเข้ารอบมาได้ด้วยเนี่ยนะเออ
ใช่ อ่า แล้วจริงๆแล้วนะครับน้องที่อยู่ในวงการบันเทิงส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
หลายคนก็เวลาตามหาฝันเนี่ยนอกจากเวทีประกวดแล้วเนี่ยก็จะต้องไป
อืม
casting
ค่ะ
ตามอ่าค่ายต่างๆหรือตามบริษัทต่างๆหรือเอเจนซี่ต่างๆอยาก
ค่ะ
ถามนิดว่าเคยไป casting อะไรที่ไหนมาบ้างยังไงบ้าง
อ่า
ไม่เคยเลยครับผมที่นี่คือ
ไม่เคยเลยคนนี้
โอ
ที่แรกของผมเลยครับ
ที่แรก้เลยโอ้โห
น้องใหม่เลย
สดสดร้อนๆอ่าแล้วน้องเบนล่ะครับ
สดๆเลยค่ะ
สำหรับตัวผมเองก็ยังไม่เคยไป
ค่ะ
casting ที่ไหนครับ
อ๋อ
ก็นี้จะเป็นประสบการณ์แรก
อืม
ฮะ
ครับ
อ
อือฮึ
นี่เห็นไหมแสดงว่าเวทีเราเนี่ย
ื ม
ได้มีโอกาสให้กับน้องใหม่ๆในวงการบันเทิงเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่เป็นน้องๆหน้าใหม่ที่ตามหาความฝันของตัวเองแล้ววันนี้ค่ะทั้งคู่คะ
อืม
วันนี้เข้ารอบมาแล้วนะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ผ่านเข้ารอบ น้องเบนก่อน
อ่ะสำหรับตัวของผมเองนะครับก็รู้สึก
ค่ะ
เอ่อ ถึงความที่จะแบบว่าตัวเองได้แสดงศักยภาพที่มันซ่อนอยู่ข้างในออกมาให้ทุกคนเริ่มได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่า อยากมีเอ่อ แรงที่จะพัฒนาตัวเองในด้านนี้ให้
ค่ะ
อืม
มากยิ่งขึ้นควบคู่ไปกับด้านที่ผมเรียนจบมานะครับแล้วก็เอาไป
อืม
อืม
ใช้ประกอบร่วมกัน
อืม
ครับ
อืม นะคะ ก็เหมือนเป็นการ challenge ตัวเอง
ไปใช้ยังไงคะเอออยากรู้ไปใช้ยังไง
อ่า
อ่ะอย่างเช่นในเรื่องของการ
ด้านไหน
acting หรือว่าการเป็นพิธีกรเนี้ยครับเราก็สามารถนำเอ่อ
ค่ะ อ่า
ประสบการณ์ในการที่จะอยู่หน้ากล้องหรือว่าจะเป็นการจำบท
อ่า อ่
จำ
ค่ะ
า
เอ่อจำสคริปต์หรือว่าจะไปเป็นเอ่อ การที่จะแสดงสีหน้าอารมณ์และท่าทางในการที่จะแบบถ่ายทอดความรู้ออกมาให้ผู้เรียนรู้เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจสิ่งที่เราถ่ายทอด
อ่า
อ
ได้อย่าง
ฉั
ื
ชัดเจน
นว่า
มอ่า
เทปหน้า
ค่ะ
ไม่ต้องหาพิธีกรแล้วล่ะ
ค่ะ
เอาน้องก็มาทำเลย
ลองมาเลย มาลองเลยว่า
เออ
อ่า เป็นยังไงบ้างพัฒนาการใช่
ดูมีแววนะเออเออเออมาเป็นพิธีกรได้เลยนะ
เออ นะ
เออจริงๆดูท่าทางการพูดแล้วก็ด้วยบุคลิกท่าทางแล้วเนี่ยปั้นได้คนนี้
ค่ะ
อืม
พิธีกร
เออ อ่าอ่า
อ่ะคนนี้ล่ะครับ
เป็นไงบ้าง
คำถามเดียวกันเป็นไงบ้าง
อ๋อก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นกับตัวเองมากก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ได้มาอยู่ในจุดจุดนี้จุดที่
ค่ะ
เป็นความฝันของผมแล้วก็ของในครอบครัวผมด้วยครับ
อืม อื
แบบว่า
อืม
ม
รู้สึกภูมิใจมาก
นี่
ที่บ้านแสดงว่าที่บ้านเชียร์มาตลอดว่าเข้าวงการเถอะ
support ไหมคะ
ทั้งครอบครัวเลยครับผม
โอ
เออแล้วไปอยู่ที่ไหนมาทำไมถึงไม่ไม่คิดตั้งแต่ตอนเด็กๆหรือวัยรุ่น
้
เอ่อ
ตอนนั้นเอออยากรู้
ตอนนั้นผมไม่เคยคิดที่จะเข้ามาในวงการนี้เลยครับผม
อ้าว
อืม
จน จนแบบว่าญาติๆชอบมาพูดว่า เนี่ยสามารถเป็นเป็นดาราได้นะเป็นดาราได้นะจนผมแบบว่าโอเคงั้นเรามาลองมา
อืม
อืม
ลองดูเนี่ยครับผม
อ
เออื
ม นะคะ
นะถือว่าน้องสองคนนี้ใหม่จริงๆนะสำหรับเวทีนี้แล้วก็ใหม่สำหรับวงการบันเทิงไม่เป็นไร
ค่ะ ตัวเอง อืม
MAYA IDOL พร้อมสนับสนุนและ support เต็มที่อยู่แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ปัจจุบันนี้นอกจากการเรียนแล้วทำอะไรอยู่คะ น้องเบนซ์ก่อน
อ่าตอนนี้ผมเพิ่งเรียนจบนะครับก็จะเป็นช่วงที่ยังหาโอกาสแล้วก็ประสบการณ์
อืม
ภายนอกมหาวิทยาลัยครับ
อ่
อืม
ใช่ครับ
า น้องออโต้ล่ะครับ
เอ่อผมตอนนี้ก็ตอนนี้ยังไม่เปิดเทอมผมก็แบบว่าหา ทำเวลาว่างของตัวเองแล้วก็แบบรับงานเอกแบบ เอ็กต้าด้วยอย่างเงี้ยไอ้
เอ
อ๋องาน
พวกเอ็ก
อ
อดิเรกก็อ๋อรับ
ต้า
เออ
เอ็กต้าเอ็ก
บทเอ็กซ์ตร้าด้วย
ใช่เด็ก
ต้าครับ
อ๋อ
วัยรุ่นสมัย
ผม
ดีดี
นี้ไง เอ็กต้าหลายๆคนก็มีโอกาสได้เกิดมาเป็นพระเอกนะ
อ่ะจริง
เออไปเดินผ่านกล้องคือแบบบางคนไม่รู้จะไปตรงไหนไงแต่พอไปสมัครเป็นเอ็กต้าเป็นนักแสดงสมทบเนี่ย
ใช่ หลายคน ค่ะ อืม
แกล้งเดินเดินผู้กำกับเห็น
อ่า
เดินผู้จัดเห็นเออเออเด็กคนนี้มันมาหน้าตามันดีเนาะเออมันน่าปั้นนะอ่ะก็มีโอกาสหลายคนนะ
เออ มีแวว อืม อ่า ก็มี
อื
นะคะ
ลองแอบไปศึกษาดูสิ
เออ
มีพระเอกหลายคนในวงการบันเทิงเนี่ยมาจากนักแสดงสมทบก็
ใช่เยอะเยอะ
เยอะเด็กยกของก็มี
จริงฮะจริง
ใช่
คนเบื้อง
จริง
ค่ะ
หลังก็มีอืม
อืมนะคะ
ก็ไม่แน่นะเวอ่าเวทีมายาไอดอลเนี่ยอาจจะมีอ่าพระเอกอยู่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้
<laughs> นี่ไม่แน่ไม่แน่นะคะอ่ะไหนๆน้องทั้งสองคนนะคะเลือกที่จะมาประกวดเวทีมายาไอดอลแล้วถามสักนิดหนึ่งว่ามีไอดอลในดวงใจไหมคะว่าแบบเฮ้ยอยากประสบความสำเร็จแบบคนนี้อยากเป็นแบบคนนี้มีไหมคะน้องเบน
อ่า เออ อืม อืม
อ่าสำหรับตัวผมนะครับก็จะมีพี่เตตะวันนะครับ
อ่
อ่
เป็นไอด
า
า
อลซึ่งอ่าสิ่งที่ผมชอบในตัวตัวพี่เตตะวันนะครับก็จะเป็นเรื่องของความอารมณ์ดีแล้ว
ค่ะ
เออ
ก็เอ่อความเอ่อเขาเรียกว่า
อ๋อ
ยิ้มแย้มแจ่มใสหรือว่าจะเป็นการที่จะเอ่อ
อ๋อ
ใส่ใจในเรื่องของคำพูดนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่อง
อืม
อืม
ของ อัธยาศัยนะครับในส่วนใหญ่ก็เป็นในเรื่องของอัธยาศัยใช่
ค่ะ อ๋อความสามารถก็ก็ชื่นชอบอยู่แล้วการแสดงเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
นะคะน้องออโต้ล่ะลูก
ผมชื่นชอบเอ่อพี่เฟยฮะพี่เฟย
อืม
อ๋อเฟยพัส
อ
อ
ใช่ครับผม
่า
ืมทำไมทำไม
เพราะว่า รู้สึกว่าแบบลุคเขาดู bad ดีครับแบบแล้วเวลาแบบเขาเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาสามารถ
อ่ะ
เล่นตามบทนั้นได้เลยฮะสามารถเข้าถึงอารมณ์ได้
เอ อ
เออ
อินใช่ไหม
อินอินฮะ
อินอิน
เออนะคะก็จะถ้าจะลุคนี้ชอบลุคนี้
นะ อ่ะ ในเมื่อเรามีไอดอลแล้วแล้วถ้าเราเป็นไอดอลบ้างล่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
คิดว่าเราเป็นไอดอลในด้านไหน
อืม
ที่จะทำให้คนอื่นหรือ น้องๆเนี่ยสามารถทำตามเราได้บ้าง
ค่ะ เออ
โอ้โห อยากให้น้องๆแบบเออน่าจะเกี่ยวกับการร้องเพลงการเล่นดนตรี
อ่
อ่
มากกว่า
า
า
การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เออ
เออ
อ่ะแล้วเบนซ์ล่ะครับ
นะ
ครับส่วนของผมนะครับก็จะเป็นในด้านของบุคลิกภาพ
อืม
เออ
การเอ่อการอธิบายการใช้คำพูดหรือว่าจะเป็นการ
ค่ะ
เออ
แสดงสีหน้าอารมณ์และท่าทางนะครับแล้วก็การเอ่อ
อืม
การใช้ชีวิตอย่าง
ค่ะ
เออ
นี้ครับ
อืมที่บ้านเราแบบใช้ชีวิตแบบอ่ะเป็นต้นแบบทำตามความฝันนะคะแล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่รับผิดชอบอยู่นั่นคือการ
ใช่ครับ
อืม
เรียน
ถูกต้องครับ
นั่นเองนะคะเอออันนี้การเป็นไอดอล
ตะกี้บอกว่าร้องเพลงเดี๋ยวก่อนจะนิดนึงอยากฟังนิดนึงอ่ะเอา
ค่ะ นี่ร้องเพลงสักนิดหนึ่ง
โอ
น้องเบนซ์ก่อนดีกว่า
น้อง้เบนก่อนนะคะ
อ่ะ
ร้องเพลงสักนิดหนึ่ง
อ่างั้นเป็นเพลงประกอบละคร
ได้ครับ
อ่า
อ่าวันนี้ก็จะร้องเป็นเพลงอ๋อเจ้านะครับ
โอเค
ค่ะ
โอ้ เจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร หา หรือไทยห่วงหา โอ้ เจ้า เอ๋ ย งามประกายนภา ขอมองไม่ยอมนิทรา ขอชื่นตาให้พี่ชื่นใจ
เอ๊ะเอาเจ้าเอา
โอ้โห
ครับ
เจ้าให้น้ำเสียงดี
อ่ะออโต้สู้เขาลูก
น้ำเสียงดี
โอ้แล้วแล้วผมไปสู้อะไรเขาเขาเนี่ย
เออเอาแบบสไตล์เราความเป็นตัวเอง
คนละลุคเอาสไตล์สไตล์
เออ
อ่ะเลยเลย
เรา
ผมผมยอมรับก่อนนะว่าเออผมผมไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะ
ค่ะ
อ่
แต่เป็นคนชอบ
อ่า
า
ร้องเพลงเฉย
ไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไร
พี่ฟังได้ ร้องให้ฟังทั้งคืนยังฟังได้เลยเออ
เราชอบสไตล์ไหนสักนิดนึงค่ะสไตล์เรา
อืม แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแต่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
อุ้
โอ
ย
้
สุดยอดเลยนะเอาจริงๆว่าแบบร้องไม่ค่อยเก่งอย่างขนาดนี้นะ
เออไม่ค่อยเก่งนะ
เดี๋ยวฝึกฝนอีกนิดนึงเนี่ยเป็นมืออาชีพได้เลยใช่ไหมคะอ่ะนี่ก็เป็นนะคะความสามารถแล้วก็วันนี้เราได้มารู้จักกับน้องๆแล้วส่วนใครที่อยากติดตามกับน้องๆนะคะโดยเฉพาะแบบว่าติดตามเลยพี่หนูจะต้องไปติดตามนี้นะบอกช่องทางการติดตามให้แฟนๆหรือว่าคุณผู้ชมได้รับชมกันหน่อยค่ะน้องเบนก่อน
อืม อืม ครับ เออ
ครับสำหรับผมนะครับก็จะมีช่องทางใน
ค่ะ
อ่า Facebook แล้วก็ Instagram นะครับถ้าเป็น
อืม
Facebook เนี่ยก็จะเป็นชื่อจริงพิชัยเพิ่มสุขนะครับ P H I C H A I P H O E M S U K ครับแล้วก็ช่องทาง IG Instagram นะครับพิชัย P H I C H A I จุด B E N แล้วก็ slash แล้วก็ตัว Z ครับ
อื
ครับผม
มออโต้ครับ
อ่ะ น้องออโต้ครับ
เออ ของผมนะครับก็จะเล่น Facebook กับ ไอ จี ผม Facebook ของผมคือชื่อจริงของผมเลยครับวรภพพุ่มพวงครับ W O R A P H O B P H U M P H U A N G ฮะส่วน ไอ จี นะครับ A A U T O จุด P P ครับผม
อืมนะ
อืมนะคะนี่เป็นช่องทาง
เดี๋ยวเราจะไปกดติดตามด้วยไหนใครตามพี่ชายยัง
ใช่ค่ะ อ่าติดตามพี่ชัยได้ด้วย
ยัง ยังยังต้องไปติดตามพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะได้กดติดตาม
ต้องไปติดตาม นะแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะแฟนเพจของ Maya Idol ด้วยนะคะผู้ชมฝากติดตามด้วยโปรเจกต์นี้นะคะต้องบอกว่าตั้งใจทำเพื่อเป็นทางสู่ฝันนะคะให้น้องๆได้มุ่งสู่ดาวกันนะคะแต่ละคนก็มีความเป็นดาวในแบบฉบับของตัวเองก็ต้องติดตามกันวันนี้ขอบคุณน้องทั้งสองนะคะทั้งน้องเบนและก็น้องออโต้ที่มาร่วมพูดคุยกับรายการของเราค่ะ
ครับผม อืม ครับผม ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
มากเลยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคร
ะ
ขอบคุณครับและก่อนจากกันวันนี้นะครับเรายังมี
ับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับให้คุณผู้ชมนะครับรีบโทรกันไปที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง หก หก เก้า สี่ ห้า หก นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่โชว์อยู่ทางด้านหน้าจออยู่ตอนนี้นะครับที่เห็นเนี่ยเป็นโปรโมชั่นอะไรบ้างนั้นต้องรีบโทรกันไปเลยนะครับสำหรับวันนี้เนาะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ผมนะครับคุณฝนและก็น้องๆนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ